มาแล้วเพื่อนๆสมาชิกกับ Chevrolet Trailblazer แอล ที สองจุดแปด ขับ สอง ปี สองพันสิบหก เป็นรถประวัติมือเดียวออกห้างป้ายแดงแท้ๆครับ สวยตรงปกแน่นอน เอกสารเห็นไหมครับผม การันตีมือหนึ่งแท้ๆครับ คันนี้สวยๆ ยางเต็มๆ แม็กเดิมๆ สวยงามมากครับเพื่อนๆ ใครสนใจวันนี้เปิดราคาเงินสด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครชอบต่อรองราคากับเฮียเขาโดยตรงนะ ลดได้ลดครับผม วันนี้นำเสนอรถคันนี้เลย และที่สำคัญครับจัดไฟแนนซ์ยังได้อยู่นะเพื่อนๆ ตามเครดิตของลูกค้าเลย ผ่อนเบาๆสบายๆนะครับ ที่นี่คัดสรรรถแต่รถมือเดียวมาให้ครับเพื่อนๆ เพราะเข้าใจหัวอกของสมาชิกครับว่าบางครั้งไม่มีความรู้ในการดูรถ อย่างน้อยประวัติต้องเป็นมือเดียวครับ และที่เหลือก็ดูสภาพโดยรวม แต่เราคัดรถที่ดีพร้อมใช้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม รวมถึงการรับประกันหลังการขายให้อีกด้วย เพื่อนๆครับมาดูรถครับ ใครอยู่บางบัวทองมาทดสอบขับกันได้ ใครอยู่ไกลวิดีโอคอลได้ครับ จองรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ได้คิวแรกกับการรับรถคันนี้อย่างแน่นอน การันตี สวยตรงปก ส่งมอบรับรถล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ใครชอบใครพร้อมโทรมา ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า